อวดคอมโบ อี พี สิบ ก็เดินทางมาจนถึง อี พี สิบ เป็นที่เรียบร้อยสำหรับซีรีส์อวดคอมโบของเรา โดย อี พี นี้มีผู้เข้าประกวดถึง สิบสาม คน เรามาดูกันว่าใครจะได้อันดับหนึ่งของ อี พี นี้กัน และคว้า หนึ่งร้อย wallet จากพี่ไป ถ้าน้องๆพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลย แต่ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย มาผมคนที่หนึ่งนะ คนนี้เล่นอะตอมิกนะครับผมอ้าวกดเคาน์เตอร์ไปโดนครับผมจังหวะนี้อ้าวยังไง dash วนกลับหลังจังหวะนี้จับ skill สามฟันหนึ่ง สอง dash ออกแล้วก็ตามด้วย skill หนึ่งครับผมจังหวะนี้ฟันต่อหนึ่ง สอง dash ออก dash เข้าครับผมจังหวะนี้ฟันหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นจับงัดขึ้นมาด้วย skill สองแล้วยังไงต่อเหยียบซ้ำไปหนึ่งที skill สามงัดครับผมมาพอดีนะอย่างวันนี้เรียบร้อยคนถัดมานะครับผมคนนี้เล่นไซตามะนั่นเองนะครับผมมาครับผมอ้าวเหมือนจะโดนเปิดนะอย่างวันนี้โดนทุบก่อนแหลกดอกลับมา หลบได้ครับผมจังหวะนี้ต่อยหนึ่ง สอง สามรวบ skill สองแล้วก็งัดด้วย skill สี่ครับผมจังหวะนี้ dash ต่อยหนึ่ง สอง สามตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยโอ้โห คนที่สามนะครับผมมาครับผมคนนี้เล่นจีนอนะต่อยหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้น ยิง skill สามยัดหน้าเข้าไปครับผมจังหวะนี้ dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สอง สามกด skill หนึ่งครับผมอย่างวันนี้หนึ่ง สอง สาม เอ็ม วัน ปัดแล้วก็ตามด้วย skill สองยัดหน้าครับผมจังหวะนี้ dash ตามต่อยหนึ่ง สอง สาม เอ็ม วัน สี่ครั้งแล้วก็เหยียบด้วย skill สี่ finisher ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ คนถัดมาคนที่สี่ครับผมมาครับผม อ้าวเอายังไงครับจังหวะนี้เหมือนจะ dash มองหน้ากันนะครับผมฟันก่อนหนึ่ง สอง สามเอ้าโดนขัด skill เฮ้ยยังไงครับผมอืมไม่เป็นไรครับผมมาใหม่ครับผม skill หนึ่ง dash อ้อมหลังฟันหนึ่ง สองแล้วก็จับด้วย skill สองงัดขึ้นมาครับผม เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นเอาเหยียบไม่โดนโดนต่อยครับผมจังหวะนี้ยังไงต่อ dash ฟันหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตามด้วย skill สามงัดครับผม ฟันต่อครับผมฟันไม่โดนเอาโดนเฉยเหยียบลงพื้นเลยไงต่อ skill หนึ่งมาพอดีครับผมปาดด้วย skill หนึ่ง dash อ้อมหลังฟันฟันไม่โดนครับผมจังหวะนี้เคาน์เตอร์ก็ไม่โดนนะโดนต่อยครับผมเอาโดนตบเฮ้ยยังไงครับผมจังหวะนี้ combo ได้หรือเปล่าจับ skill สองเรียบร้อยครับผม finisher ไปเลยนะเหมือนจะ combo ไม่ค่อยต่อกันเท่าไหร่นะ มาผมคนที่ห้านะครับผมอ่าโอมีเขี้ยวด้วยเหรอโคตรเท่มาครับผมคนนี้เล่นไซตามะนะอืม dash เปิดหนึ่งยังไม่โดนครับผมจังหวะนี้อ่าโดนเปิดครับเอายังไงจังหวะนี้บล็อกก่อนอ่า dash ใส่ครับผมไม่โดนบล็อกต่อยหนึ่ง สองแล้วก็รวบ skill สองครับผมจังหวะนี้ตบด้วย skill สามลงพื้นเข้าไปครับผมศัตรู ragdoll dash ตามหน่อยหนึ่ง สองงัดขึ้นฟ้าด้วย skill สี่ตามต่อยหนึ่ง สอง สามตบด้วย skill หนึ่งโอ้โหยังไม่แตกนะครับผมจังหวะนี้ศัตรูลุกขึ้นมาเอ้าแต่ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามทุบลงพื้นแล้วก็ตามด้วย skill สองเรียบร้อยครับผม เหมือนจะโดนทุบลงพื้นแบบงงๆนะเมื่อกี้เอาเรื่อง มาผมไปคนที่หกนะ dash ต่อยหนึ่งสองคนนี้เล่นไซตามะครับผม แล้วก็หลบก่อนนะครับผมจังหวะนี้ เหมือนจะโดนต่อยแต่บล็อกทันหนึ่งสอง ทุบลงพื้นครับผมงัดด้วย skill สี่ดักต่อยหนึ่งสองแล้วก็ตบด้วย skill สาม dash ตามต่อยหนึ่งสองสาม เหยียบลงพื้นแล้วก็ตามด้วย skill สองก็เหยียบอีกทีหนึ่งต่อยด้วย skill หนึ่งโอ้โหมาคาคุ combo คนที่เจ็ดนะครับผมมาผมคนนี้เล่นจีนอสนะ เอาโดนเปิดก่อนนะครับผมเฮ้ยอวด combo หรือว่าให้เขาอวดครับผมจังหวะนี้ต่อยก่อนเอาแต่โดนต่อยสวนบล็อกทันครับผมต่อยหนึ่งสองแล้วก็จับด้วย skill หนึ่งครับผมงัดขึ้นมาตามด้วย skill สอง bomb เข้าให้ครับผมแล้วก็เหยียบด้วย skill สี่นะครับผมเรียบร้อยไหมตามด้วย skill สองยังไม่แตกนะครับผม อ่าผมคนถัดไปคนที่แปดนะต่อยก่อนหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นงัดขึ้นมาด้วย skill สี่ dash ต่อยหนึ่ง สองตบด้วย skill สาม dash ตามต่อยหนึ่ง สอง สามตบด้วย skill หนึ่งโอ้โหเรียบร้อยไปเลยนะครับผมจังหวะนี้มาครับผมอีกครั้งหนึ่งนะ dash ต่อยหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นรวบ skill สองแล้วก็เหยียบอีกทีต่อย skill หนึ่งโอ้โหมาคุก็มาว่ะจังหวะนี้ยังไม่แตกครับผม dash ต่อยหนึ่ง สองเอาแต่ต่อยไม่โดนครับจังหวะนี้ยังไงครับผมเอาโดนสวนอยู่หลบได้ครับผมจังหวะนี้ยังไง พยายามที่จะหาจังหวะเข้าอยู่เพื่อทำ combo นะครับผมต่อยก่อนหนึ่ง สองรวบสาม เหยียบลงพื้นแล้วงัดด้วย skill สี่ dash ต่อยหนึ่ง สองรวบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อย มาผมคนที่เก้านะจังหวะนี้ เอา จับ skill หนึ่งครับผม เหยียบ skill สามดักหน้าแล้วก็ตามต่อยหนึ่ง สองจับด้วย skill สองครับผมเรียบร้อยนะครับผมจังหวะนี้เป็น skill combo แบบสั้นๆนะแต่ว่า finisher ศัตรูไปได้นะครับผมจังหวะนี้ คนที่สิบนะครับผมมาเลยครับผม อ่าคนนี้เล่นกาโร่นั่นเองนะครับผมกาโร่เป็นตัวที่ฮิตมากสำหรับมือใหม่นะมาครับผม ต่อยก่อนหนึ่ง สอง dash ตามต่อยหนึ่ง สอง สามจับด้วย skill หนึ่งครับผมจังหวะนี้เหยียบ skill สามขึ้นมางัดต่อยหนึ่ง สอง dash อ้อมหลังจับ skill สองครับผมจังหวะนี้ยังไง ต่อยหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้นครับผมโอ้โห dash ต่อยนี่หนึ่ง สอง เหยียบลงพื้นอีกครั้งครับผมจังหวะนี้ skill ยัง cooldown อยู่ครับผมกดเคาน์เตอร์รอเลยครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยครับโดน counter finisher ไปนะจังหวะนี้ คนที่สิบเอ็ดครับผมมาคนนี้ก็เล่นกาโร่เหมือนกันครับผมต่อยก่อนหนึ่ง สอง dash อ้อมหลังจับ skill หนึ่งแล้วยังไงเหยียบสามได้ดี dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สอง สาม เอา จับ skill สองครับผมเรียบร้อยครับผมต่อยแบบช้าๆในจังหวะนี้เรียบร้อย คนที่สิบสองนะครับคนนี้เล่น Atomic Samurai นะคิริยะของเรานั่นเองนะครับผมบล็อกก่อนแต่ว่าโดนต่อยครับผม อ้าวโดนจับก่อนนะครับผมจังหวะนี้โดนต่อยหนึ่ง สอง สาม counter skill สี่ไปก่อนนะครับผมจังหวะนี้ dash ตามต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ ศัตรูแหลกดอนะครับผมอ่าเสียแหลกดอไปแล้วครับผมยังไงต่อ พยายามหาจังหวะเข้าอยู่นะครับผมจังหวะนี้เอ้าบอมไม่โดนฮะ จังหวะนี้ยังไง พยายามที่จะ dash หาจังหวะเพื่อที่จะเข้าทำ combo กับศัตรูนะครับผมบล็อกก่อนเคาน์เตอร์ครับผมจังหวะนี้เคาน์เตอร์มาพอดีนะฟันต่อหนึ่ง สอง สาม dash ออก dash เข้านะครับผมจังหวะนี้ฟันหนึ่ง สอง สาม dash ออกแล้วก็จับด้วย skill หนึ่งครับผม dash อ้อมหลังฟันหนึ่ง สอง สามเหยียบลงพื้น งัดขึ้นมาด้วย skill สามครับผมจังหวะนี้ dash ตามครับผม dash ข้างอีกทีนึง เหยียบลงพื้นนะผมจับ skill สองโอ้โหเรียบร้อยนะครับ finisher ไปเลยนะผม คนที่สิบสามนะครับผมจังหวะนี้มา คนนี้เล่นการโรนเองครับผมต่อยหนึ่งสองสามเหยียบลงพื้นก่อนศัตรู ragdoll ไป dash จังหวะหาจังหวะเพื่อทำ combo นะครับผมเอาโดนต่อยขัดอ่าแต่ว่ามีเคาน์เตอร์นะครับผมจังหวะนี้เปิดเคาน์เตอร์ไปก่อนหันหลังแล้วก็เหยียบด้วย skill สาม dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สองจับด้วย skill หนึ่งครับผมแล้วก็เรียวโต combo ยังไม่ตายนะครับผมจังหวะนี้ เอ็ม วัน สี่ครั้งเหยียบศัตรูลงครับผม หาจังหวะเพื่อทำ combo ต่อนะจังหวะนี้ combo ก็พอได้นะครับผมเอ้าไปเคาน์เตอร์ครับผมยังไงยังไงต่อ dash อ้อมหลังต่อยหนึ่ง สอง เหยียบลงพื้นอีกครั้งหนึ่งครับผมจับ skill สาม dash อ้อมหลังแล้วก็แล้วก็จับด้วย skill หนึ่งวืดครับผมเฮ้ย เหมือนจะ skill ไม่มาหรือเปล่า skill cooldown หรือเปล่าเมื่อกี้ โดนศัตรูสวนแล้วครับผม ยังไงครับผม เอา dash หน้าไม่โดนฮะจังหวะนี้ พยายามต่อยหนึ่ง สอง สามเพื่อจะโดนนะครับผมแต่ยังไม่โดนเอ้าโดนขัด ยังไงเอ้าโดนต่อยหนึ่ง สองรวบ skill หนึ่งครับผมเฮ้ยมา combo หรือให้ศัตรู combo ครับผมจังหวะนี้เคาน์เตอร์ไปก่อนนะครับผม อืมเหยียบไหมเหยียบแต่ว่ามี ragdoll นะ คำนวณ ragdoll พลาดไปหน่อยครับผมต่อยโดนนะครับผมจับ skill หนึ่งไปเลยครับผมเรียบร้อย ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอวดคอมโบ อี พี สิบ ของเรานะครับผมเรามาดูกันว่าใครจะได้อันดับหนึ่งของ อี พี นี้กันนะครับมาครับผมคนที่ได้อันดับหนึ่งของ อี พี นี้นั่นก็คือน้องคิริยะอายโนะนะครับผมโอ้โหก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับอันดับหนึ่งนะก็ทักหลังไมค์พี่ได้เลยนะครับผมใน Discord นะอันดับถัดไปนะครับผมอันดับที่สองนะครับผมอันดับที่สองได้แก่น้องน้องคุณชิกิโมรินะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมสำหรับอันดับที่สองนะครับอันดับถัดไปนะผมอันดับที่สามนะครับผมอันดับที่สามได้แก่น้องน้องแมวแดกขนมปังนั่นเองนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับอันดับที่สามนะครับก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอวดคอมโบ อี พี สิบ ของเรานะครับถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า